หมอยงนะคะออกมาชี้เรื่องของการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจีนนะคะท่านบอกว่าก็จริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวไปกว่าการรับนักท่องเที่ยวที่มาจากยุโรปหรือว่าอเมริกา แล้วก็ระบุนะคะว่าโควิดสายพันธุ์ที่กำลังระบาดในจีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ก็เคยเจอในประเทศไทยมาแล้วนะ
อืม
วันนี้ค่ะนายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะคะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านโพสต์ Facebook ค่ะถึงการเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวจีนขณะที่ยังคงมีการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะโดยระบุว่าโควิด -19 การรับนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวจีนไม่ได้น่ากลัวกว่าชาติอื่นการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวจีนไม่ได้น่ากลัวไปกว่ายุโรปและอเมริกาด้วยเหตุผลดังนี้ 1.
อืม
สายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทยขณะนี้เป็นโอมิครอน BA.2.75 ในระยะ 1 ปีที่ผ่านมาในช่วงที่โอมิครอน ประชากรไทยติดเชื้อไปแล้วนะประมาณ 70% หรือประมาณ50
เกือบทุกคนเลยเนาะ
ล้านคนนะคะ
อืม จ้ะ
และการระบาดสายพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ BA.1 BA.2 แล้วก็เป็น BA.4 ถึง BA.5 ซึ่งสายพันธุ์ BA.5 นะคะได้มีการระบาดผ่านพ้นไปแล้วและขณะนี้เป็น BA.2.75 ขณะเดียวกันในยุโรปและอเมริกาสายพันธุ์ต่างๆเกิดก่อนประเทศไทยและระบาดเข้าสู่ประเทศไทยสายพันธุ์ BA.2.75 ระบาดในยุโรปและอเมริกาเมื่อหลายเดือนก่อนผ่านพ้นไปแล้วขณะนี้ในยุโรปและอเมริกาได้เปลี่ยนเป็น BQ1 และ BQ1.1 แต่ขณะเดียวกันในจีนขณะนี้ยังเป็นสายพันธุ์ในกลุ่ม BA.5 ตามหลังประเทศไทยค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาสู่ประเทศไทยนำเชื้อโควิด -19 เข้ามาจะเป็นสายพันธุ์ที่เคยระบาดไปแล้วในประเทศไทยตรงกันข้ามกับยุโรปและอเมริกาคุณหมอบอกว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่เคยระบาดในประเทศไทยเรื่องของสายพันธุ์ในปัจจุบันนี้ถ้าหากมาจากประเทศจีนจึงไม่น่าวิตกกังวลแต่อย่างใดเพราะของเราผ่านพ้นไปแล้วถ้ากลัวว่านักท่องเที่ยวต่างชาติสายพันธุ์ที่ยังไม่มีในประเทศไทยโดยเฉพาะ BQ ที่จะมาจากประเทศทางตะวันตกยังน่ากลัวกว่านะคะคุณหมอบอกว่าเราก็ไม่ได้ตรวจและไม่สามารถบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยได้ด้วย เหตุผลที่ 2 คุณหมอบอกว่าการเกิดสายพันธุ์ใหม่สามารถเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ทุกแห่งในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีจีนหรือทางตะวันตกแม้กระทั่งในอินเดียแอฟริกาก็เกิดได้ทั้งนั้นแต่ทั่วโลกขณะนี้มีระบบเฝ้าระวังด้วยการถอดรหัสพันธุกรรมค่ะเข้าธนาคารกลางและทุกประเทศได้เรียนรู้ร่วมกันทำไมเราจึงต้องถอดรหัสพันธุกรรมอยู่ทุกห้องปฏิบัติการผมก็ทำอยู่ทุกวันเป็นการเฝ้าระวังสายพันธุ์ใหม่เมื่อยังไม่รู้ว่าสายพันธุ์ใหม่จะเกิดที่ประเทศใดก็ไม่รู้จะไปป้องกันปิดกั้นชาติใดเพราะการป้องกันประเทศจีนประเทศเดียวไม่ใช่เป็นวิธีการแก้ปัญหาอาจจะมาจากประเทศใดก็ได้ 3. ที่ศูนย์ผมทำการศึกษาประชากรไทยติดเชื้อไปแล้ว 70% หรือประมาณ 50 ล้านคน แต่ถ้าตรวจภูมิต้านทานต่อเปลือกนอกไวรัสจะพบว่า96%ของประชากรไทย มีภูมิต้านทานรับรู้แล้ว เกิดจากการฉีดวัคซีนและหรือการติดเชื้อร่วมด้วย ถ้าใครไม่ได้ฉีดวัคซีนโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็ก ธรรมชาติก็ฉีดให้ด้วยการติดเชื้อไปแล้ว ในเด็กเล็กนะคะ ในเด็กเนี่ยติดเชื้อแบบไม่มีอาการก็จะพบได้มากถึง 1 ใน 3 ภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการติดเชื้อส่วนใหญ่เกิดขึ้นในปีนี้เป็นภูมิต้านทานที่เกิดจากสายพันธุ์โอมิครอน ดีกว่าวัคซีนทุกชนิดนะคะ เพราะตรงกับสายพันธุ์ที่กำลังระบาดอยู่ขณะนี้ 4. การระบาดของประเทศไทยกำลังอยู่ในขาลงตามฤดูกาล เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนจะพบโรคนี้รวมทั้งโรคทางเดินหายใจน้อยมาก หรือโรคโควิด -19 จะสงบลงและจะไประบาดเพิ่มในเดือนมิถุนายนตามฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นวงจรต่อไป 5. การให้วัคซีนต่อไปในอนาคตก็คงเน้นเป็นวัคซีนประจำปี โดยเฉพาะจะให้ก่อนที่จะมีการระบาดในช่วงฤดูฝน เช่นเดียวกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่มีการรณรงค์ในกลุ่มเสี่ยงสูง เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตและป่วยรุนแรง ผู้ที่มีภูมิเป็นบางส่วน หรือเคยติดเชื้อมาแล้ว เมื่อติดเชื้อซ้ำความรุนแรงของโรคก็จะลดลง ทุกอย่างจะเข้าสู่วงจรปกติที่เป็นโรคตามฤดูกาลชีวิตต้องเดินหน้าด้วยระเบียบวินัยและการปฏิบัติตนในการดูแลสุขอนามัยให้แข็งแรง และป้องกันการติดเชื้อและการแพร่เชื้อค่ะ
อันนี้ชัดเจนนะคะจากคุณหมอยงค่ะ
ค่ะ